ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เราทำคูหาขึ้นมา แล้วมีหย่อนบัตร เหมือนไปเลือกตั้งแต่เราเรียกว่าลวกต้มครับพี่น้อง เรามีอาสาสมัคร ซึ่งเป็นกรรมการคุมหน่วยลวกต้มขอเสียงปรบมือน้องๆที่เป็นอาสาสมัครหน่อยครับ มายืนเลย แต่ที่มันตลกมากก็คือว่าที่หน้าหอศิลป์เนี่ย ผม ไปลวกต้มไม่ได้ไปเลือกตั้ง แต่มันมีเฟซบุ๊กใครก็ไม่รู้ ไปลงภาพว่าสาธิตไปเลือกตั้งดูมันสิ เอาขึ้นจอ เจ้าหน้าที่พยาบาลครับ เจ้าหน้าที่พยาบาลครับเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเรียบร้อยแล้ว คือภาพเฟซบุ๊กเนี้ย ไปลงว่าสาธิตไปเลือกตั้ง ช่างไม่รู้เลยว่าข้างหลังน่ะที่เขียนน่ะ หน่วยเลือกตั้งไหนก็จะเขียนด่ายิ่งลักษณ์กับไอ้ปึ้งในขนาดนี้แหละครับพี่น้อง แล้วยังมีการ์ดไปยืนอยู่ข้างหลังได้อีกด้วยไม่มีหน่วยเลือกตั้งไหนหรอกครับทำได้อย่างนี้นอกจากลวกต้มปทุมวัน ต่อไปนี้ เป็นผลการลวกต้ม มีผู้มาใช้สิทธิ์ เป็นหน่วยลวกต้มที่ใหญ่มากนะฮะ มีผู้ไปใช้สิทธิ์ตามเวลาทุกประการเลย ปกติหน่วยเลือกตั้งอื่นเนี่ย ที่มีหน่วยหนึ่งประมาณตั้ง 700-800 คน หน่วยนี้มีไปใช้สิทธิ์ทั้งหมด 1,549 คนครับพี่น้อง เขามีให้เลือกกัน10 เบอร์ คนที่ไปนี่จะรู้ว่าเบอร์ไหนบ้าง แต่ละเบอร์ให้เลือกว่า จะส่งเบอร์นั้น ไปลงนรก ใครเห็นว่าควรส่งเบอร์นั้นไปลงนรกก่อนให้กาบัตรเลือกเบอร์นั้นครับพี่น้องครับ มีตั้งแต่เบอร์1ถึงเบอร์10ปรากฏว่า ในการเลือกทั้ง 1,549 คะแนนนั้น มีบัตรเสียด้วยครับ บัตรเสียคือควรไปลงนรกหมดทุกคนเลย ส่วนคนที่ถูกเลือกไปลงนรกอันดับหนึ่ง ชื่อบังเอิญพ้องกัน แต่อ่านได้ว่าทักษิณครับเบอร์หนึ่งเลย 38.15% อันดับสอง 30.79% ยิ่งเละครับพี่น้องอันดับสอง อันดับสาม ไอ้เหลิมปากบอน อันดับสี่ ไอ้ฤทธิ์สีดวง อันดับห้า ไอ้คางคก นอกนั้นคะแนนใกล้เคียงกันครับพี่น้อง ประกอบไปด้วยเจดอ เผาไปเลยพี่น้อง ประธานสภาทาส และไอ้ปึ้งหัวเถิก นี่เป็นคะแนนลวกต้มของปทุมวัน เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ไปแชร์ใน Facebook ว่าผมไปเลือกตั้ง ขอบอกเลยว่า บ้านผมทะเบียนบ้านอยู่จังหวัดตรัง วันนี้จังหวัดตรังมีกรรมการคุมหน่วยประมาณ 8,000 แต่กรรมการไม่ไปปฏิบัติหน้าที่ลาออก 7,000 คน สรุปว่าจังหวัดตรังบ้าน ผมที่จะมีการเลือกตั้งประกาศตั้งแต่ไม่เกิน 9 โมงว่าจังหวัดตรังไม่มีการเลือกตั้งครับวันนี้พี่น้อง เช่นเดียวกับอีกหลายจังหวัดที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น ผมจึงมาประกาศผลการลวกต้มที่เกิดขึ้นพี่น้องที่ไปลงคะแนนลวกต้มจะได้กระจ่างชัดครับพี่น้อง ความจริง มีคนไม่กาบัตรแต่เขียนไว้ด้วย และแถมมีฝรั่งหนึ่งคน แอบไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยเพราะบอกว่าอยู่เมืองไทย4 ปีแล้วรักประเทศไทยมากกูขอลวกต้มด้วยคนครับพี่น้องครับ แล้วความเห็นฝรั่งที่เขียนมาเป็นภาษาอังกฤษ อ่านเป็นภาษาไทยได้ใจความว่าเป็นภาษาชาวบ้านนะครับกูก็เกลียดทักษิณว่ะประมาณนี้ เอาละครับนี่เป็นผลการลวกต้มและเดี๋ยวคงจะมีกิจกรรมต่อไปนะครับขอบพระคุณมากครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับพี่ผู้ใหญ่อย่าเพิ่งลงนะครับ เดี๋ยวมีคิวต่อไปรับบริจาค1คิวนะครับ วันนี้ ก่อนที่การลวกต้มจะปิดหีบมีผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาดี อายุน่าจะสักประมาณ30ต้นๆวิ่งกระหืดกระหอบกระหืดกระหอบมาที่เต็นท์อำนวยการด้านหลังแล้วถามผมว่าพี่พี่ตรงไหนที่เขาด่าอีปู ผมเลยชี้ไปที่เต็นท์ลวกต้มของผู้ใหญ่สาธิตวงศ์หนองเตยนะครับน่าจะเป็นหนึ่งใน 1,500 กว่าคนวันนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับมีพี่น้องที่จะมามอบเงินบนเวทีให้กับกปปส.เวทีปทุมวันนะครับ กลุ่มบ้านพรุรักประเทศไทยขอเชิญครับเชิญผู้ใหญ่เป็นผู้รับมอบครับ จากจังหวัดสงขลานะครับ เป็นน้ำใจจากพี่น้องนะครับเป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น 50,000 บาทครับ มีป้ายมาด้วยนะครับว่าตำบลบ้านพรุจังหวัดหาดใหญ่ ยอมลางานทิ้งลูกทิ้งเมีย มาเพื่อไล่ปู บนเวทีนี้มอบ 50,000 แล้วก็อนุสาวรีย์ชัยอีก 50,000 รวมเป็น 100,000 บาทครับ โอ้โหมากันเยอะนะครับพี่น้องจากจังหวัดหาดใหญ่ และจังหวัดหาดใหญ่มีเลือกตั้งไหมครับวันนี้ครับ <laughs> มีไม่มี ไม่มีเอาละครับขอบคุณพี่น้องมากครับขอบคุณครับปรบมือให้กับพี่น้องเราด้วยครับ เป็นน้ำใจจากพี่น้องจากจังหวัดสงขลานะครับ มาร่วม วันนี้มีผู้มาบริจาคเงินให้กับเวทีของมวลมหาประชาชนเยอะมาก นะครับพวกเราก็ขอขอบคุณในความมีน้ำใจของพี่น้องนะครับขอบพระคุณครับ เพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ บอกว่าช่วยบริจาคเงินให้ลุงกำนัน 3,000 บาทจากคุณอัมพรน้ำดื่มจันสุขจากบ้านพรุหาดใหญ่สงขลาลุงกำนันสู้สู้ครับ พี่น้องเอ้ย เราไม่ค่อยเห็นคุณครูนั่งแบบนี้นะ เห็นแต่คุณครูถือไม้เรียวถือชอล์กถือปากกาแล้วก็สอนลูกศิษย์ใช่ไหมใช่ แต่วันนี้เราเห็นคุณครูครุศาสตร์จุฬามานั่งกับถนนตรงนี้เลย ตั้งแต่เรียนยันจบเป็นครูไปทำงานไม่เคยมาอยู่กลางถนนปทุมวัน ภูมิใจมากดีใจมากพวกเราก็ดีใจและก็ชื่นใจ นะครับที่บุคลากรของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งเป็นเจ้าพี่น้อง เอ๋ย